ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เรื่องราวของเก้าราชันที่ซ่อนหลายสิ่งอย่างเอาไว้ฟงหยูเจียเองนั้นก็ไม่เคยได้ทราบเช่นกัน ท่านรู้ไหมว่าที่ผ่านมาข้าไปที่ใดมา เขากล่าวขึ้น หรือว่าเจ้าไปที่วังปีศาจเก้าสวรรค์มา แต่หลงจิ่วเทียนบอกว่าเจ้าลงไปยังแก่นพิภพนี่นา นางกล่าวและก็ไม่คิดจริงๆว่าเขาจะไปยังวังปีศาจเก้าสวรรค์จริงๆข้าไปยังแก่นพิภพและข้าก็ได้พบโบราณสถานที่อยู่ใกล้ๆข้างในนั้นมีโต๊ะหยกกลมๆที่สุดแสนงดงามพร้อมกับเก้าอี้หยกอีกเก้าตัว เขากล่าวยิ้มยิ้ม เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วฟงหยูเจียก็ตกตะลึงสถานที่แห่งนั้นเป็นที่เหล่าราชันใช้รวมตัวประชุมข้าเองก็ไปที่นั่นเพียงไม่กี่ครั้งเพราะพวกเขาไม่ได้ชวนให้ข้าเข้าไปข้างในนั้นมันมักจะเป็นเสี่ยวจิ๋วที่ดื้อรั้นของข้าที่เข้าไปวิ่งเล่นระหว่างการชุมนุมอยู่บ่อยๆบ้าจริง เสี่ยวจิ๋วที่ท่านว่าคือจักรพรรดิสุรศิลป์เฉินเซี่ยงกล่าวแทรกขึ้นลองเดาดูสิว่าข้าได้เห็นอะไรบ้าง เจ้าเห็นราชันทั้งเก้าใช่ไหม นางกล่าวอย่างมั่นใจ เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็เริ่มไล่เรียงเรื่องราว หลังจากที่ฟงหยูเจียได้ฟังเรื่องราวเหล่านั้นแล้วนางก็ถอนหายใจเสี่ยวจิวกับข้าสนิทกันมากแต่นางได้ตายไปแล้วที่อยู่ตอนนี้คือจิตวิญญาณมารซึ่งกำลังควบคุมร่างกายของนางอยู่ จิตวิญญาณมารควบคุมนาง ยิ่งไปกว่านั้นมันสามารถแทนที่จิตวิญญาณดั้งเดิมในร่างกายของนางได้ด้วยเหรอแล้วท่านทราบ หรือไม่ว่ามันเป็นฝีมือของใครเฉินเซี่ยงกล่าวถามเนื่องจากข้าได้รับกระดูกเทพเจ้ามาจากที่ราชันทั้งเก้าก็หมายความว่าพวกเขาเมตตาข้าดังนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ข้าจะต้องเกี่ยวข้องด้วยแล้วล่ะฟงหยูเจียส่ายหัวช้าข้าไม่อาจทราบได้เว้นเสียว่าจะไปยังแดนเทพศักดิ์ช่วงเวลาหนึ่งนอก็อาจจะพอรู้อะไรมาบ้างข้าและราชันทั้งเก้าในช่วงเวลานั้นร่วมมือกันสร้างแดนสวรรค์ขึ้นมามันเต็มไปด้วยความยากลำบากและอุปสรรคมากมายทั้งมีศัตรูพยายามขัดขวางด้วยวิธีการสารพัดและเรื่องเสี่ยวจิ๋วของข้าก็เป็นหนึ่งในนั้น ข้าได้กล่าวถามเก้าราชันเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยวจิ๋วแต่ข้ามักจะถูกพวกเขาดุเสมอๆซึ่งข้าทราบดีว่าพวกเขาสุดแสนเจ็บปวดทรมานมาก อีกทั้งพวกเขาได้เน้นย้ำกับข้าว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจในเรื่องนี้แล้วปล่อยให้เป็นไปตามกรรมขอเพียงข้ามีชีวิตอยู่นั่นก็เพียงพอที่จะเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาแล้ว เฉินเซี่ยงวางมือบนบ่าของฟงหยูเจียพวกเขาเป็นห่วงท่านมาก จึงคาดหวังที่ท่านจะสามารถเติบใหญ่ได้ข้าสามารถเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาแล้วล่ะ ไม่เป็นไร สำหรับเรื่องเสี่ยวจิ๋วของท่านให้เป็นข้าชำระแค้นให้เอง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนจิตวิญญาณของเสี่ยวจิ๋วของท่านน่าจะยังอยู่ในส่วนลึกของจักรพรรดิอูนด้วยความแข็งแกร่งของท่านในตอนนี้ย่อมเอาชนะนางได้เขากล่าว ข้าทำไม่ได้ฟงหยูเจียกล่าวขึ้นแววตานางเศร้าหมองยิ่ง เช่นนั้นแล้วให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เก้าราชันคงไม่ต้องการที่จะเห็นว่าจิตวิญญาณมารนี้ได้ใช้ร่างกายของน้องสาวท่านทำสิ่งชั่วร้ายเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจังในตอนนี้ข้าสามารถต่อกรกับนางได้แล้วล่ะฟงหยูเจียเงียบลงไม่กล่าวอย่างไรเพียงถอนหายใจลากยาว หากว่าเจ้าสังหารนางแล้ว จงอย่าบอกข้าล่ะฟงหยูเจียกล่าวขึ้นด้วยท่าทีตัดสินใจลำบากที่สุดแต่ตอนนี้นางไปยังแดนเทพแล้ว หากว่าเจ้าจะสังหารนางเจ้าต้องไปยังที่นั่นให้ได้ก่อนนางกล่าวเสริม แดนเทพ เฉินเซี่ยงในตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่แดนเทพแต่ก่อนจะไปเขาจะต้องไปพบสหายเก่าทั้งหลายเสียก่อน ข้าจะไปที่นั่นเร็วๆนี้แล้วท่านล่ะ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้น ข้าต้องการเวลาสักระยะเพื่อให้แน่ใจในสถานการณ์ของวังธิดาสวรรค์ส่วนเรื่องของเชียนเชียนและคนอื่นๆเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลมากนักข้ารับประกันได้เลยว่านางจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นจนไปสู่ขั้นเทพได้ นางกล่าว ได้ยินเช่นนั้นแล้วเขาก็เบาใจลงเป็นที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ส่งมอบเม็ดยานักพรตให้แก่นาง หากว่าเป็นไปได้ท่านควรจะไปพบฉีเหลียนก่อน นางมีน้ำสรรสร้างที่มีพลังในการคัดลอกสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ชั้นเลิศ มันจะช่วยให้ท่านปรุงยาต่างๆได้สะดวกมากขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าวฟงหยูเจียหัวเราะขึ้นได้อีกครั้งเจ้ากับฉีเหลียนมีความสัมพันธ์แบบใดกันแน่ ดูเหมือนว่าเวลาเจ้าและนางอยู่ด้วยกันมันให้ความรู้สึกที่เหินห่างมากแต่ลับหลังต่อกันแล้วต่างถามถึงกันบ่อยๆนางเป็นบ่าวของข้าเองในที่สุดเฉินเซี่ยงกล่าวยอมรับหลังจากที่ฟงหยูเจียพยายามจับผิดมาโดยตลอดเรื่องของข้ากับนางขอให้เป็นความลับฟงหยูเจียทุบหน้าอกเฉินเซี่ยงทันทีเจ้านี่มันเจ้าชู้เสียจริงพ่อยอดชาย เหมยเหยาและยู่ยู่ไม่ทราบหรือ ข้าไม่คิดเลยว่าหญิงสาวที่แสนเยือกเย็นอย่างชีเหลียนจะหลงไหลในตัวเจ้าได้ ข้าต้องการพบเชียนเชียนและเมิ่งเอ๋อก่อนหลังจากนั้นข้าจะไปยังวิหารเทพสยบปีศาจจากนั้นก็เตรียมตัวเข้าสู่แดนเทพเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ภายในถ้ำที่อยู่ในโลกใต้พิภพมีตัวบ้านเรือนที่พักที่ฮังเจียนเทียนได้สร้างไว้และพวกเขาก็ออกไปได้ไม่นานนักฟงหยูเจียมองไปรอบๆพร้อมกับพบว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เลวเลยทีเดียว เอาล่ะเจ้ารอข้าที่นี่ นางกล่าวพร้อมกับที่กำลังจะจากไปทว่าเฉินเซี่ยงก็กู่ตะโกนร้องเรียกนางว่าเดี๋ยวก่อนท่านไปพบซินเยเว่แล้วให้มาหาข้าทีแต่อย่าให้เชียนเชียนกับเมิ่งเอ๋อทราบเรื่องนี้ ทำไมฟงหยูเจียถามขึ้นแต่แล้วนางก็ทราบได้ว่าเพราะเหตุใดเนื่องจากนางทราบว่าตงฟางซินเยเว่นั้นเป็นทาสรับใช้ของเฉินเซี่ยงแถมนางก็เป็นบ่าวของเขาด้วยเช่นกัน จึงเกิดความคิดสับดนขึ้นมาในทันทีว่าเฉินเซี่ยงจะทำอะไรกับนางที่นี่ ต่ำช้ายิ่งนักนางสบถดใส่เขาก่อนจะจากไป หลังจากนั้นไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้พบซินเยเว่และคาดว่านางจะน่าจะไม่พูดอะไรเสียด้วยซ้ำแม้ว่าฟงอยู่เจียจะไม่ชอบใจเท่าไรนักก็ตามแต่นางก็สามารถเชื่อใจได้ เมื่อมาถึงถ้ำภายในโลกใต้พิภพนั้นซินเยเว่ก็กล่าวถามเฉินเซี่ยงว่ามันเรื่องอะไรกันทำไมต้องทำลับๆล่อๆด้วย เฉินเซี่ยงโผล่เข้าไปโอบเอวนางเอาไว้พร้อมกับยิ้มขึ้นแล้วกล่าวว่าถ้าตัวน้อยของข้าแน่นอนว่าตอนนี้ข้าต้องการให้เจ้ารับใช้ข้าอย่างที่สุด ตงฟางซินเยวินไปมาก่อนที่จะนิ่งลงพร้อมกับที่หันไปมองฟงหยูเจียยามนี้นางจึงคิดขึ้นว่าเหตุใดนางถึงได้ร่วมมือกับเฉินเซี่ยงฟงหยูเจียแลบลิ้นใส่คราหนึ่งจากนั้นก็เร่งจากไปในทันที จะเดินทางแล้วเหรอ ตงฟางซินเยเว่กล่าวถามขึ้นขณะที่เฉินเซี่ยงนั้นกำลังลูบไล้ไปที่หน้าอกของนางอย่างโมเมา อืมข้ากำลังจะไปจากที่นี่แต่ก่อนไปข้าอยากจะได้รับการปรนนิบัติเสียหน่อยเขากล่าวพร้อมกับที่อุ้มนางไปที่เตียงพร้อมกับวางนางลงอย่างนุ่มนวลที่สุด หืมจะทำแบบนี้กับทุกคนก่อนไปเลยงั้นหรือตงฟางซินเยเว่กล่าวน้ำเสียงอ่อนโยนในตอนนี้เสื้อผ้าของนางถูกปลดเปลื้องออกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งยามนี้เผยให้เห็นถึงผิวพรรณอันนวลชวนลูบไล้ยิ่ง บัดนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยราคะครอบงำพร้อมกับยิ้มเยาะอย่างชั่วร้ายและค่อยๆก้มลงต่ำทั้งสองเริ่มกอดจูบกันอย่างร้อนแรง จากนั้นฟงหยูเจียเฝ้าอยู่ที่นอกถ้ำด้วยอารมณ์บึ้งตึงอย่างที่สุด ข้ามันสิ้นคิดอย่างแท้จริงที่ช่วยส่งเสริมอันธพาลน้อยให้ทำเช่นนี้นางเริ่มรู้สึกว่าตัวนางเองเริ่มเสียสติที่ยอมช่วยเฉินเซี่ยงในการเรียกตัวตงฟางซินเยเว่มายังที่นี่อีกทั้งในตอนนี้นางก็ทำหน้าที่ดูต้นทางหน้าปากถ้ำให้ทั้งสองคนนั้นด้วย บ้าชะมัดเสียงจะดังไปไหนหรือกำลังจงใจทำเสียงดังให้ข้าได้ยิน หรือแท้จริงแล้วเขาจะไม่ได้โดนอำนาจเสน่ห์กันแน่ฟงหยูเจียในตอนนี้ใบหน้าแดงกำมือของนางทั้งสองข้างปิดหูทั้งเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้ยินเสียงครวญจากด้านในฟงหยูเจียที่ได้ถือกำเนิดมาพร้อมกับอำนาจพลังเสน่ห์ทว่านี่กลับกลายเป็นครั้งแรกที่นางเข้าใกล้ความรักใคร่ระหว่างหนุ่มสาว จะเล่นสนุกกันจนถึงเมื่อไหร่กันแน่ฟงหยูเจียกล่าวบ่นจนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วยามแล้วแต่แล้วนางก็คิดขึ้นได้ว่าร่างกายของเฉินเซี่ยงไม่สามัญเนื่องจากกายเนื้อที่แข็งแกร่งขึ้นจากกระดูกเทพเจ้า อีกทั้งตงฟังซินเยเว่ก็มีสายเลือดหงเพลิงดังนั้นช่วงเวลาแห่งความรักนี้ย่อมไม่จบไปง่ายๆอย่างแน่นอนฟงหยูเจียไม่ต้องการจะอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแต่คำสาปติดตามของเฉินเซี่ยงยังไม่ได้ถูกสลายยิ่งไปกว่านั้นเหล่าเทพเริ่มเข้ามายังแดนสวรรค์แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้เฉินเซี่ยงอาจจะตกอยู่ในอันตราย พอก่อนไหมพี่ฟงหยูเจียยังคงรอพวกเราอยู่ด้านนอกนะตงฟางซินเยเว่กล่าวกระซิบระหว่างที่นางนอนซุกใบหน้าแนบอกของเขา อีกไม่นานข้าก็จะต้องไปสู่แดนเทพก็อีกนานเลยกว่าที่เราสองคนจะได้พบกันอีกครั้งเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับที่มองเข้าไปยังดวงตาอันงดงามของซินเยเว่พลางยิ้มขึ้นปนเศร้าเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องชดเชยเอาไว้ล่วงหน้าด้วยการบ่มเพาะผสานหลังจากที่เริ่มอาบน้ำเสร็จข้าตั้งใจจะเรียกเชียนเชียนและเมิ่งเอ๋อมาด้วย เมื่อเมื่อเขากล่าวถึงอีกสองนางรอยยิ้มอันเศร้าสลดก็แปรเปลี่ยนไปเป็นรอยยิ้มชั่วร้าย เรียกเชียนเชียนและเมิ่งเอ๋อ ข้าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะนะสิ นางกล่าวพร้อมกับสีหน้าเขินอาย ดูเหมือนว่านางกำลังต้องการที่จะกล่าวอะไรบางอย่างออกมาแต่ก็ถูกขัดขวางไว้ด้วยจูบอันดูดดื่มพร้อมกับที่เขาอุ้มนางไปอ่างน้ำกว้างด้านในตัวเรือน ฟงหยูเจียคาดเดาว่าด้วยความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงและซินเยเว่จะทำให้ทั้งสองสามารถแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ได้บ่มเพาะผสานแต่นางก็ไม่คาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะบ่มเพาะผสานด้วยเวลายาวนานเช่นนี้ ในเวลานี้กายเนื้อของเฉินเซี่ยงพร้อมกับจิตวิญญาณเทพแข็งแกร่งยิ่งและเป็นครั้งแรกที่เขาได้บ่มเพาะผสานกับซินเยเว่จึงทำให้เขาได้รับประโยชน์อย่างเต็มอีกทั้งยังสุขสำราญใจอย่างยิ่ง พี่สาวที่แสนดี ท่านยังคงอยู่ที่ด้านนอกหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกู่เรียกฟงหยูเจีย ทำไม น้องซินเยเว่ยังไม่ทำให้หนำใจหรือยังไงอยากจะให้ข้าเข้าไปช่วยอีกคน ฟงหยูเจียกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์เป็นที่สุดเกือบจะเดือดดาล ข้าก็คิดอย่างนั้นแต่ข้าก็แน่ใจว่าท่านจะปฏิเสธแน่นอนว่านี่มันเป็นความผิดของท่านบอกตามตรงเลยว่าอำนาจเสน่ห์ของท่านนั้นยังคงทรมานข้าอยู่ในทุกๆเวลาเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงทะเลน ไม่มีทาง เจ้ารีบๆทำให้เสร็จได้แล้วฟงหยูเจียกล่าวขึ้น เรื่องอะไรอีกไม่นานข้าก็จะจากที่นี่ไปอีกทั้งยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ยิ่งไปกว่านั้นอำนาจเสน่ห์ของท่านจะยังทรมานข้าไปตลอดอีกหนึ่งปีกว่าจะถอนมันออกได้จริงสิ รบกวนท่านตามตัวเชียนเชียนและเมิ่งเอ๋อมาทีสิเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเป็นสุขสำราญใจฟงฟงหยูเจียยังคงเชื่อว่าเฉินเซี่ยงนั้นได้ติดอยู่ในความทรมานจากอำนาจเสน่ห์ของนางแม้ว่านางจะไม่เต็มใจที่จะทำตามแต่นางก็ไม่สามารถจะคัดค้านได้นางจึงยอมเรียกเชียนเชียนและเมิ่งเอ๋อมาที่นี่ ไม่นานนักเมิ่งเอ๋อและเชียนเชียนก็มาถึงโลกใต้พิภพแห่งนี้และฟงหยูเจียก็บอกพวกนางเพียงว่าให้เข้าไปยังเรือนพักด้านใน เมื่อทั้งสองเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าเฉินเซี่ยงและซินเยเว่กำลังเล่นสนุกกันในอ่างน้ำด้านในสุดของตัวเรือนพักอย่างเพลิดเพลิน จึงทำให้ทั้งคู่ตกตะลึง เชียนเชียนเงียบสนิทไม่กล่าวอย่างไรเพียงสาวเท้าเข้าไปยังริมอ่างหมายจะทุบและตีเฉินเซี่ยงอย่างไรก็ตามมีหรือที่ยอดชายอย่างเฉินเซี่ยงจะปล่อยให้ตนเองถูกทำร้ายเขารอจังหวะให้นางเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ก่อนที่จะคว้าข้อมือพร้อมกับที่ฉุดลากนางลงอ่างน้ำ ส่วนทางด้านเมิ่งเอ๋อยิ่งง่ายดายมากกว่าเพราะว่านางกำลังตกตะลึงจนตัวแข็งค้าง ดังนั้นเขาจึงเคลื่อนพลังแรงดึงดูดทำให้นางตกลงมาในอ่างน้ำนั้นด้วยเขาหัวเราะอย่างซุกซนพร้อมกับใช้มือที่ว่องไวจัดการหญิงสาวทั้งสามจนเกิดเป็นเสียงร้องครวญอย่างต่อเนื่อง ยังดีที่เหมยเหยาและคนอื่นๆไม่โดนไม่ด้วยมิฉะนั้น ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆฟงหยูเจียกล่าวพึมพำกับตนเอง นางขบคิดว่าเฉินเซี่ยงนั้นมีหญิงสาวรายล้อมจำนวนมากหากว่านางอยู่กับเฉินเซี่ยงด้วยอีกคนแล้วล่ะก็ นางคงจะเสียสติไปแล้วจริงๆอันธพาลน้อยยังรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่ได้ใช้กำลังขู่เข็นใครหรือทำเรื่องพวกนี้กับเด็กที่ไร้เดียงสาฟงหยูเจียนั่งอยู่เพียงลำพังก็ครุ่นคิดไปต่างๆนานาจนแทบจะกลายเป็นบ้าไปในที่สุด เมื่อทราบว่าเฉินเซี่ยงจะไปสู่แดนเทพทั้งเมิ่งเอ๋อและเชียนเชียนก็รู้สึกใจหายเพราะว่าพวกนางไม่ค่อยมีช่วงเวลากับเขาเท่าไรนักและช่วงเวลาที่ถือว่ายาวนานที่สุดของพวกนางก็คือการเข้าไปยังแดนเทพจองจำครานั้น พวกนางจึงเต็มใจที่จะปรนเปรอเขาเพราะว่าในอนาคตนั้นพวกนางจะไม่ได้พบเจอเขาไปอีกนานเท่าไรก็ไม่อาจทราบได้ เฉินเซี่ยงไม่ได้เพียงเล่นสนุกเพลิดเพลินกับหญิงสาวทั้งคนเท่านั้นแต่ยังมีการบ่มเพาะผสานด้วยเพื่อเป็นการถ่ายโอนพลังกระดูกผ่านการบ่มเพาะผสาน เมื่อพวกนางได้รับการบ่มเพาะผสานก็ทำให้เฉินเซี่ยงได้สูญเสียพลังงานไปจำนวนมากเพราะเขาได้ส่งผ่านความสามารถแปลกๆอย่างเช่นภูมิต้านทานพิษอีกทั้งยังได้ส่งบางส่วนของเปลวเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่มที่แม้จะเบาบางแต่ก็เป็นการตั้งต้นเพื่อให้พวกนางฝึกฝนต่อยอดได้ฟงฟงอยู่เจียเฝ้ารออยู่ตรงนั้นเป็นเวลาผ่านไปกว่าสิบวันแล้วในที่สุดเฉินเซี่ยงก็ออกมาด้วยสีหน้าซีเซียว ส่วนทั้งสามนางนั้นกลับมีพลังมากขึ้นและการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้ทราบได้ว่าเขาได้ใช้ทักษะลับบางกับพวกนางเพื่อเป็นการส่งผ่านอำนาจพลังแห่งจิตวิญญาณ ทำไมเจ้าถึงได้ซีเซียวผอมบางจนจะเหลือเพียงกระดูกนี้เจ้าไปทำอะไรมา ฟงหยูเจียกล่าวถามไปยังเฉินเซี่ยงอย่างสงสัย ท่านจะต้องลองมันด้วยตัวเองเขากล่าวตอบยิ้มยิ้ม นางเค้นเสียงอย่างขุ่นเคือง เฉินเซี่ยงได้กินเม็ดยานักพรตมังกรโลหิตทำให้อาการอ่อนล้าของเขาเริ่มหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อฟื้นตัวก็เปิดทางผ่านมิติเคลื่อนย้ายไปยังด้านนอกเมืองวังธิดาสวรรค์ พี่สาวอยู่เจียท่านช่วยเรียกตงฟางจิงให้ด้วยก่อนที่เฉินเซี่ยงจะไปยังแดนเทพพวกเราหวังให้นางได้มีช่วงเวลากับเขาตงฟางซินเหยว่ากล่าว พวกเรายังไม่ได้เป้าหมายที่เร่งด่วนแต่อย่างใดหวังว่าหลังจากที่เข้าสู่แดนเทพได้แล้วเราจะสามารถสร้างเรือเหาะให้เจ้าได้ทันเชียนเชียนกล่าวพร้อมกับจูบเฉินเซี่ยง หลิวเมิ่งเอ๋อก็จูบลงที่แก้มอีกข้างของเขาเช่นกันอย่าทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงอันตรายโปรดจำเอาไว้ว่าเจ้ายังมีพวกเราที่รออยู่ฟงหยูเจียและหญิงสาวทั้งสามกลับเข้าไปยังวังธิดาสวรรค์แล้วจึงตามตัวตงฟางจิงออกมาเจ้าต้องการพบข้าอย่างนั้นหรือเจ้าไม่รู้หรือว่าตอนนี้มีเทพที่แท้จริงมากมายจากแดนเทพที่มายังที่นี่ ข้ารู้ดีเขากล่าวพร้อมพยักหน้า ตงฟางจึงทราบได้ว่าที่เฉินเซี่ยงต้องการจะพบนางก่อนที่จะจากไป มันจึงทำให้นางรู้สึกตื้นตันเป็นสุขใจยิ่ง นางออกมาพบเขาด้วยชุดบางสีชมพูอ่อนจนดูงดงามเป็นพิเศษ ท่านกับข้าไม่เคยได้มีช่วงเวลาเช่นนี้มาก่อนมักจะเป็นเชียนเชียนที่ได้มีช่วงเวลานี้กับท่านตลอดเวลาข้าจึงรู้สึกอิจฉาไม่น้อยตงฟางจิงกล่าวพร้อมกับที่กำลังเดินขึ้นเข็มทิศร่อนของเฉินเซี่ยง เชียงเซียนและยู่หลานนับว่าน่ากังวลที่สุดพวกนางเหมือนหญิงสาวเสียสติที่หลงไหลในการต่อสู้เขากล่าวอย่างกังวล ท่านไม่ต้องเป็นกังวลเนื่องจากเชียงเซียนในตอนนี้เป็นจักรพรรดิกระบี่ส่วนยู่หลานก็แข็งแกร่งมากขึ้นตงฟางจิงกล่าวกล่าว หลงวิชาญได้ไปสู่แดนเทพยิ่งไปกว่านั้นนางได้นำหลิงหลิงไปกับนางด้วยข้าได้ยินมาอีกว่าเฉินหลิงหลิงนั้นได้รับทักษะลับบางอย่างที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นมากและสามารถพัฒนาสายเลือดมังกรน้ำแข็งได้ทำให้นางก้าวหน้าในขั้นพลังอย่างรวดเร็วในตอนนี้พวกคนเก่าๆในกลุ่มมังกรแข็งหลายๆคนก็สามารถเข้าใกล้ขั้นระดับเทพแท้จริงแล้วด้วยฟงหยูเจียกล่าว ดูเหมือนว่าข้าจะต้องรีบเข้าสู่แดนเทพโดยเร็วที่สุดสินะเฉินเซี่ยงกล่าวเนื่องจากเขาเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับพวกสายเลือดมังกรน้ำแข็งที่เข้าไปยังแดนเทพ หลงเสวียอีได้รับสายเลือดมังกรน้ำแข็งกับชีพจรมังกรน้ำแข็งข้าจึงคิดว่านางจะไม่เป็นอะไรฟงหยูเจียกล่าว ผู้ที่จะลำบากนั้นน่าจะเป็นหลิงหลิงมากกว่าในตอนนี้ข้าได้มีการส่งผ่านพลังเทพให้กับนางบ้างแล้วและข้ากับนางจะต้องไปยังแดนเทพให้จงได้แม้จะลำบากอย่างไรก็ตามตงฟังจริงกล่าวด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นทันทีข้าทราบว่าจริงๆของข้าจะต้องทำได้ฟงหยูเจียเองก็ยิ้มขึ้นเช่นกันเส้นทางสู่แดนเทพหาได้มีสิ่งใดน่ากลัวแดนสวรรค์ชั้นสิบมีความแข็งแกร่งขึ้นจากเมื่อก่อนมากแล้ว อีกทั้งในแดนสวรรค์ก็มีจำนวนผู้เชี่ยวชาญเพิ่มจำนวนมากขึ้นต่างไปจากเดิมมากจนทำให้วิหารในแดนเทพให้ความสำคัญ พี่สาวหยูเจียท่านเองก็เป็นเทพใช่ไหม ตงฟังจริงกล่าวถาม ใช่แล้วล่ะ นางกล่าวตอบพร้อมยิ้ม อีกไม่นานเจ้าเองก็จะได้เป็นเทพเช่นกันจากการฝึกฝนที่ได้รับคำแนะนำจากข้า เจ้ามีสายเลือดหงเพลิงจะทำให้การฝึกฝนของเจ้าเป็นไปอย่างราบรื่น หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงและตงฟางจิงก็ได้เดินทางท่องเที่ยวไปในแดนสวรรค์ชั้นสิบอย่างสุขสำราญใจทั้งสองไปยังหุบเขาน้ำตกเมืองหลวงหลังจากนั้นเขาก็กลับมาส่งตัวตงฟางจิงให้กับฟงหยูเจียพร้อมด้วยของฝากที่ติดไม้ติดมือ ตงฟางจิงนั้นเป็นสุขหยิ่งในตอนที่เฉินเซี่ยงกล่าวล่ำลานางดูไม่ได้เศร้าสลดใจเลยแม้แต่น้อย นางยิ้มหวานพร้อมโบกมือให้กับเขาก่อนแยกจากกันไป เฉินเซี่ยงเดินทางต่อไปยังดินแดนอสูรโบราณศักดิ์เพราะว่าวิหารเทพสยบปีศาจอยู่ที่นี่พร้อมกับที่มีคนจากนิกายเขาลงทานปีศาจเข้าร่วมด้วยอีกทั้งในตอนนี้แดนสวรรค์แข็งแกร่งมากขึ้นจนทำให้จักรพรรดิปีศาจนรกถูกกดดันจากการที่ดินแดนอสูรโบราณศักดิ์มีประตูนรกที่ทำให้พวกวิหารเทพสยบปีศาจเลือกที่จะก่อตั้งขึ้นในสถานที่แห่งนี้ หลู่เจิ้นท่านยายหลู่และคนอื่นๆอยู่ที่วิหารเทพสยบปีศาจพร้อมด้วยฉีชื่อที่คุ้นเคยกับจักรพรรดิปีศาจนรกเป็นอย่างดี เป่ยเย่เหวยพร้อมพรรคพวกเดิมทั้งหมดในนิกายเขาลงทันปีศาจต่างก็เข้าร่วมวิหารเทพสยบปีศาจอีกทั้งยังได้ร่วมมือกับพรรคพวกของฮังเจียนเทียนเจียงเชิงและคนอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเฉินเซี่ยงมาถึงที่นี่ก็พบปะคนคุ้นเคยที่อยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา จึงได้ดื่มสังสรรค์ไปพร้อมกับการชุมนุมเรื่องข้อตกลงแผนการต่างๆในอนาคตเป็นเวลากว่าสามวันสามคืนหลังจากนั้นพวกเขาได้นัดหมายกันไว้ว่าจะพบเจอและรวมตัวกันอีกครั้งในแดนเทพ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ